สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าคอหอยกับลูกกระเดือก ท่านผู้ชมครับ เมื่อตอนที่แล้วผมได้พูดถึงสวสรรหา ซึ่งมาจากการเลือกของคนธรรมดาเพียงแค่7คน โดยไม่ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนสวแต่งตั้งในอดีต แต่กลับมีอำนาจสิทธิพิเศษเอกสิทธิ์ความคุ้มกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินประจำตำแหน่งและผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่น เดือนละแสนกว่าบาท เท่ากับสวที่มาจากการเลือกตั้งทุกประการ นอกจากนั้น ยังมีการรวมกลุ่มกันเป็น40สว ซึ่ง ดูเหมือนว่าจะมีอิทธิพลและบทบาททางการเมืองเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์และเอาเป็นเอาตาย กับพรรคการเมืองและนักการเมือง ที่ต่อต้านและได้รับผลกระทบจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ท่านผู้ชมครับ ในจำนวนสวสรรหาประมาณ 40 คน ที่ได้รับการสรรหา2รอบ ซึ่งจะอยู่ในวาระรวม 9 ปีนั้น ปรากฏว่ามีหลายคนในจำนวนนั้นเคยได้รับแต่งตั้งเป็นสนช.ได้รับเงินเดือนแสนกว่าบาทอยู่แล้วเป็นเวลา2ปี เมื่อรวมกับอีก9ปี ก็เป็น11ปีพอดี ที่น่าสังเกตก็คือ ในขณะที่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 111 ที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการของรัฐสภา และถูกรุมกันโจมตีทั้งจากสสพรรคประชาธิปัตย์สวสรรหากลุ่มพันธมิตรอย่างหนักในเรื่องการแก้ไขมาตรา 68 และมาตรา 237 โดยมีศาลรัฐธรรมนูญคอยรับลูกอยู่นั้น ได้ให้สมาชิกวุฒิสภา มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด มีจำนวน 200 คน และในขณะที่มาตรา 117 ห้ามมิให้สวดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินกว่า1วาระ แต่ก็เขียนเอาใจคุณพ่อสวสรรหาเอาไว้ด้วย โดยระบุว่าถึงแม้ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่ให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดจะประกาศใช้ แต่บรรดาสวสรรหาที่มีอยู่ในปัจจุบัน ก็ยังให้ดำรงสมาชิกภาพเป็นสวต่อไป จนกว่าจะครบ 6 ปี นอกจากนั้นสวเลือกตั้งเก่า ซึ่งจะครบกำหนดวาระ6ปีในต้นปีหน้า รวมทั้งสวใหม่ที่จะมาจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญที่แก้ไขใหม่นี้ เมื่อครบวาระ6ปีแล้ว ก็ยังให้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสวได้อีก โดยไม่ต้องเว้นวรรค เรียกว่า happy win-win กันไปทั้งสวสรรหาและสวเลือกตั้งนั่นแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสวสรรหาหลายคน ที่ผมบอกว่าขี้เกียจเอ่ยชื่อนั่นแหละ เคยได้รับแต่งตั้งให้เป็นสนช2ปี แล้วมาเป็นสวอีก9ปี รวมเป็น11ปี ต่อจากนั้นถ้าหากอยากจะเป็นสวต่อไป ก็ยังจะมีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสวได้อีก ถามว่าพวกท่านเป็นเทวดาจุติมาเกิดหรืออย่างไร จึงได้มีอภิสิทธิ์มากมายขนาดนั้น คิดจะเป็นสวกันจนรากงอกเลยหรืออย่างไร และก็เป็นสวสรรหาหลายคนในกลุ่มที่ผมขี้เกียจเอ่ยชื่อนี่แหละ ที่เป็นตัวตั้งตัวตียื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ โดยไม่ผ่านอัยการสูงสุด เพื่อล้มกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ของรัฐสภา กล่าวหาว่าเป็นการล้มล้างการปกครองตามมาตรา 68 จนในที่สุดร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 291 ในวาระที่ 3 จนต้องค้างเติ่งคาระเบียบวาระของรัฐสภามาเป็นเวลากว่า 6 เดือนเข้าไปแล้ว ทั้งที่การที่รัฐสภาไม่ยอมลงมติวาระ 3 ในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 291 นั้น เป็นการกระทำที่เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 ของประมวลกฎหมายอาญา และทั้งที่เป็นการกระทำที่เข้าข่ายจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายตามมาตรา 271 และทั้งที่เป็นการกระทำที่ขัดต่อข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพ.ศ. 2553 แต่ทั้งประธานรัฐสภาและรัฐสภาก็กลัวเกรงคำวินิจฉัยที่แสนจะกำกวมและโฉงชางอย่างหาที่ติไม่ได้ของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งรับคำร้องจากสวสรรหาและสสพรรคประชาธิปัตย์โดยไม่ผ่านอัยการสูงสุดนั่นเอง ทั้งที่การกระทำของสวกลุ่มนั้น ก็เข้าข่ายจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายตามมาตรา 271 ทั้งที่การกระทำของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนั้น เข้าข่ายฉวยโอกาสแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 68 และมาตรา 291 โดยไม่ผ่านกระบวนการทางรัฐสภา และทั้งที่การกระทำของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนั้น เข้าข่ายก้าวก่ายก้าวล่วงการใช้อำนาจและการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภาตามมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติทางรัฐสภาอย่างชัดเจน ก็ไม่น่าเชื่อว่าประธานรัฐสภาซึ่งเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ และรัฐสภาซึ่งเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย กลับกลัวคนที่ทำผิดกฎหมายและมีที่มาโดยไม่ชอบ มากกว่าคนที่ทำถูกกฎหมายและมีที่มาโดยชอบ ที่สำคัญไม่เกรงใจประชาชนที่อุตส่าห์เลือกพวกตนเข้ามาเลยแม้แต่น้อย ท่านผู้ชมครับ เรื่องไม่น่าเชื่อแบบนี้ ได้เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย ประเทศที่ได้ชื่อว่ามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประเทศที่คุยนักคุยหนาว่ายึดหลักนิติรัฐและหลักนิติธรรม ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าคอหอยกับลูกกระเดือกก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ